สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้ก็ได้ข่าวมาว่าความร้อนนี่จะไปถึง 30 องศาเลยทีเดียวนะคะ FC พี่ก็ต้องรีบมาขุดดินและจัดการตรงนี้ก่อนเนาะ ก่อนที่พี่จะทำไม่ได้ และนี่ค่ะ ผักชียักษ์ของเราค่ะ FC พี่จะเอาไปทิ้งแล้ว ต้องเอาไปทิ้ง ไม่ใช้ค่ะ FC เราต้องเอาไปทิ้งให้หมด เพราะว่ามันจะได้ไม่รกบ้านเราเนาะ ก็ปลูก นี่ค่ะ ทิ้งหมดเลย อันนี้ที่พี่ตัดให้เพื่อนเนาะ FC ต้องเอาไปทิ้ง อันนี้ก็ใช่นะคะ FC นี่ ที่พี่ตัดกิ่งออกมาเนาะ แล้วมันก็คลุกดินแล้ว พี่ก็เลยไม่เอาไปให้เพื่อน นี่ค่ะ เอาไปทิ้งให้หมดเลยค่ะ FC นี่ ผักชียักษ์นะคะ FC ทิ้งให้หมดเลย สรุปก็คือเราต้องทิ้งให้หมดค่ะ FC นี่ แล้วพี่จะได้จัดการตรงนี้ให้มันสะอาดค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะพาไปดูผักชียักษ์ของเรานะคะ FC นี่ค่ะ FC ผักชียักษ์ของเราก็เอามาทิ้งในเทรลเลอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อก็จะได้เอาไปทิ้งค่ะทุกคน นี่ค่ะ แต่พี่กล้าถ่ายเพราะว่าใบมันไม่คือแล้วนะคะ FC พี่ก็เลยกล้าถ่ายให้ FC ดูค่ะ นี่เอาไปทิ้งแล้ว แล้วก็นี่ นี่ดูต้นไม้เราจะรอดหรือเปล่า แต่ถ้าร้อนอย่างนี้มันรอดอยู่แล้ว แต่ดินมันแห้งๆ นะ นี่ดอกเทียนของเราค่ะ FC ก็ไม่ได้แตกแขนงให้เราหรอก แต่ว่าก็ยังดีที่เขาออกดอกให้เราได้เห็นเนาะทุกคนเนาะ นี่ถ้าแตกแขนงมาแล้วก็เขียวนี่ก็คงจะสวยดี แต่พี่คิดว่าดินมันแห้งเกินนะนี่ ใช่แล้ว ดินมันแห้งเกิน รดน้ำมากไปก็เราก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมเนาะ ถ้าตกมาก็ มันก็จะทำให้มันเฉาเนาะ พี่ว่ามันเหมือนมันเฉานะ เพราะมันตกหลายวันก่อนเนาะ พี่ว่ามันเฉา แต่ไม่เป็นไรค่ะ เฉาก็เฉา นี่ค่ะ ผลงานของเราเมื่อคืนนี้ เมื่อวานเนาะ และพี่ก็จะทำตรงนี้ให้มันเสร็จค่ะ FC นี่ และต้นผักชีตรงนี้พี่ก็จะถอนทิ้งให้หมดเลยนะคะ FC นี่ พี่จะจัดการตรงนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ให้มันเป็นเหมือนแบบนี้นะ นี่ FC เหมือนแบบนี้ แล้วหญ้าตรงนี้พี่ก็จะจัดการเหมือนกันค่ะ FC เราต้องทำวันนี้ค่ะ เพราะว่าแดดร้อนมาก เขาบอกว่าแดดร้อนถึง 30 องศาเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงเช้าแล้วนะคะ พี่ต้องรีบลุกมาทำก่อนค่ะทุกคน ก่อนที่มันจะร้อนกว่านี้นะคะ และพี่ทำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่พี่จัดการตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนนะคะ FC แล้วพี่จะถ่ายให้ดูทีหลังเลยนะคะ FC ค่ะ FC สรุปแล้วก็คือ พี่ได้จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ตอนนี้ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นเศษหญ้า ตอนแรกพี่ว่าพี่จะฝังนะคะ แต่ว่าดูไปแล้ว มันดูไม่สวยงาม พี่ก็เลยไม่ฝัง พี่ว่าจะพรวนดินแล้วก็ฝังไปเลยนะคะ แต่ว่ามันฝังไม่ได้เนาะ เพราะว่าหญ้ามันยาวเกิน มันก็เลยฝังไม่ได้ มันก็จะเห็นอย่างนี้มันก็ไม่สวยงาม พี่ก็เลยเอาทิ้งซะเลย ส่วนตรงนี้นะคะ FC พี่ก็ตอนแรกพี่ว่าพี่จะจัดการเอาออกนะคะ FC แต่ว่าไอ้ผักชีเราตรงนั้นมันยังขึ้นไม่พอที่จะกินนะคะ FC หรือว่าเอาไปโรยหน้าเนาะ พี่ก็เลยเก็บตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ แต่ตรงนี้ก็ที่จริงแล้วก็มีแต่ผักชีกับมะเขือเทศนะ ที่มันขึ้นมาเองได้ เพราะดินตรงนี้นี่มันจะแห้งมากค่ะ FC นี่เพราะว่ามันมีต้นไอ้มะเดื่ออยู่เนาะ นี่มะเดื่อก็กำลังจะออกลูกเต็มเลยค่ะ FC นี่ ก็เราก็จะได้กินค่ะ ถ้าไม่หนาวก่อนนะ FC เพราะว่าออกดอก เอ้ย ออกลูกเยอะมากค่ะ ปีนี้ เพราะว่าปีที่แล้วพี่เพิ่งย้ายออกมาจากบ้านกระจกนะคะ FC เพราะว่ามันอยู่ในนั้น โอ้โห มันใหญ่โตมโหฬารมาก และรากของมันนี่นะ รากของไอ้มะเดื่อนี่นะคะ โอ้โห มันไปทั่วเลยนะคะ FC พี่ก็เลยเอาออกมาเมื่อ 2 ปีก่อน แล้วพอปีที่แล้วมันก็เลยออกลูกให้พี่ไม่ถึง 10 ลูกค่ะ แต่ปีนี้นี่ออกลูกเต็มเลย เพราะว่าไอ้มันได้ที่แล้วเนาะ รากมันได้ที่แล้วค่ะ นี่ก็เลยนี่ ก็อยู่นี่ อันนี้สองลูกนี่ก็ใกล้จะได้กินแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ ลูกนี้ ลูกนี้ลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็มาทางนี้นะคะนี่ ก็อันนี้มันจะออกลูกก่อน โอ้ย มันมีสามลูกค่ะนี่ โอ้ย ดูหอยค่ะทุกคน หอยนี่มันใฝ่สูงจังเลยเนาะ FC เนาะ มันจะขึ้นไปให้ถึงยอดฟ้าเลยนะหอยน่ะ เห็นไหมคะ FC พี่น่ะเกลียดเกลียดนะไอ้หอยพวกนี้ แต่มันก็กลัวนี่เหมือนกันนะ แต่มันไม่ได้ขยะแขยงเท่ากับตัวทากเนาะทุกคน พี่ก็เลยให้ปล่อยมันเถอะ มันอยากจะขึ้นไปถึงไหนก็เรื่องของมัน นี่ มันใฝ่สูงมากนะคะ มันขึ้นไปถึงบนหลังคาเลยนะคะ FC หอยพวกเนี้ย เพราะมันเป็นหอยที่ใฝ่สูงมาก พวกหอยนี่จะใฝ่สูงทุกหอยนะคะ FC จะใฝ่สูงทุกหอย ยกเว้นหอยจุ๊บ หอยที่มันอยู่ในน้ำเนาะ แต่หอยที่อยู่บนบกนี่มันใฝ่สูงทุกหอยค่ะ FC มันจะขึ้นไปจนสุดความสามารถของมันเลยแหละ หรือไม่ก็ไปตายอยู่บนนู้นเลยแหละ นี่ค่ะ ตรงนี้พี่ก็เลยเก็บผักชีเอาไว้กินก่อนเนาะทุกคน แต่ตรงนี้พี่ก็จัดการเรียบร้อยแล้ว ก็ดูสะอาดค่ะนี่ สะอาดไปหมดเลยนี่ค่ะ ดู สะอาดหมดเลยค่ะ FC ดูแล้วสะอาดตาค่ะ ให้จัดการไอ้สวนของพี่เนาะทุกคน และเมล็ดพันธุ์ผักของพี่นะมีเยอะแยะมากมายเนาะ แต่ว่าไอ้เราจะเพาะตอนนี้ไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยว เพราะพันธุ์ผักของเรานี่มันโตช้าค่ะ FC ยังไม่ทันจะได้กินหรอก เจอไอ้หิมะตกก่อนแน่ๆ เพราะว่า มันจะเริ่มหนาวแล้วแต่หนาวแบบช้าๆนะคะ วันนี้เขาก็บอกว่า 30 องศาพี่ก็เลยรีบมาจัดการก่อนที่มันจะร้อนและพี่ทำไม่ได้ค่ะทุกคน ตรงนี้พี่ก็จะปล่อยเป็นทางเดินหน่อยหนึ่งค่ะทุกคนนี่ ก็จะเป็นทางเดินนี่เนาะ เพราะว่าทางนี้ฝั่งนี้ที่พี่บอกมันก็ปลูกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ดินมันแห้ง ถ้ามีต้นมะเดื่อหรือต้นไม้ใหญ่ๆนะมันจะดูดน้ำไปหมดเลยนะคะ FC ถ้าจะได้ก็พวกผักชีนี่ได้เพราะรากมันไม่ลึกเท่าไหร่เนาะทุกคน แต่ดินนี่แห้งมากนะคะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย